สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณเกิดในวันพุธกลางวัน หรือเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดและวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเวลาเกิดตามโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณจะได้ทราบนะครับ และจะได้เลือกรับชมคลิปคำทำนายได้ตรงกับวันที่คุณเกิดตามโหราศาสตร์ไทยครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยครับ ไพ่สามคทาจะเป็นไพ่ที่พูดถึงความสำเร็จที่จะเป็นบันไดก้าวแรกนะครับของคนเกิดวันพุธกลางคืนที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในขั้นต่อต่อไปนะครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เรียกได้ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนจะพบกับความสำเร็จที่รอคอย อุปสรรคปัญหาใดที่เคยติดขัดจะแก้ไขได้นะครับ รวมถึงในเรื่องของการติดต่องาน การเจรจาการตกลงการต่อรองใดๆ ในเรื่องงานก็ดูจะราบรื่นดีไม่ติดขัดอะไรนะครับหรือต่อให้มีปัญหาติดขัดเล็กๆน้อยๆ หรือปัญหาจะใหญ่สักเพียงใด คนเกิดวันพุธกลางคืนก็จะสามารถที่จะเอาอยู่ครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นอกจากในเรื่องของความสำเร็จที่รอคอยแล้ว ถ้าพูดเรื่องของโอกาสก็ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน ใครที่สมัครงานอยู่รองานไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีครับ ไพ่เดอะซันซึ่งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ดีใน การพูดถึงเรื่องใดๆก็แล้วแต่เพราะไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสุขและความบริบูรณ์ในชีวิตนะครับเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการงานนั่นหมายความว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จและความสุขที่รอคอยที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องงานครับบางคนจะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานบางคนจะมีความโชคดีในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานก็ว่าได้นะครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสช่วงเวลาแห่งความสำเร็จช่วงเวลาแห่งการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะเติบโตในเรื่องงานก็ว่าได้ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับว่าในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังให้ดีครับไพ่สามดาบนั้นจะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนว่ามีเกณฑ์ที่จะติดขัดได้นะครับต้องระวังในเรื่องของการเงินที่จะติดขัดระวังในเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกโดนเอาเปรียบในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะระวังในเรื่องของการที่จะผิดใจกับคนในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าไพ่แปดเหรียญจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของโอกาสทางการเงินนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าถ้าไม่นับในเรื่องที่จะเป็นด้านลบที่จะเข้ามาแล้วก็ยังคงจะมีด้านดีที่จะเข้ามาด้วยเช่นกันนั่นก็คือในเรื่องของโอกาสที่ดีทางการเงินนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสที่ดีในการเงินนะครับหรือว่าช่องทางในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆนะครับโดยที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าในเรื่องของพรสวรรค์ความสามารถพิเศษหรือว่าศักยภาพของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะดึงดูดเอาโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามาครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองแต่หากถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นไม่โดดเด่นนะครับหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ต้องดูให้ดีดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตา ในเรื่องของความรักกันบ้าง ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งถ้วยนั้นจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปในทางบวกนะครับ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจกันดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิบเหรียญเองก็จะพูดถึงความสุขนะครับที่เข้ามาผ่านประสบการณ์ต่างๆที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนจึงเรียกได้ว่าในช่วง ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะเต็มไปด้วยความสุขและความสบายใจก็ว่าได้นะครับสำหรับคนโสดถ้ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะมาจากการแนะนำของคนที่เป็นเครือญาติคนที่เป็นพี่น้องคนในครอบครัวแนะนำให้นะครับหรือเป็นลักษณะของการที่คุณจะไปพบเจอคนเหล่านั้นจากการทำงานทำสิ่งต่างๆนั่นเองครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ